จังไหนวะแต่บ่เป็นเด้ เจ้าทำไมเสื้อขาวจัง อันนี้ยังไม่ลงเหรอ
ยังไม่ได้ทาไม่
ขนาดไม่ลงขาวขนาดนี้ลง
อ้าวอย่า อะไรกัน แล้วนะพี่น้องปังปายตอนนี้จากโมงแล้วเตือนมังเวลาแน่
5 โมงครึ่ง5 โมงครึ่ง
บูมวางไหน อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าสิ Good morning. Bye. Bye bye. ไอ้เฟซยิบเขาไม่ชี้กันนะก็เอาบ่ต่อต่อ ไปตลาดไปซื้อตะม่วง I'm sorry, I'm sorry. Okay, I'm sorry. It's for me can't come at you. Yeah. I was facing it because and the ไอ้คนไปชิกกาชิวไอ้ไม่ใช่วันเรียวยังไปขายไม่เลยนะจังสุดแอฟริกา ช่วยกันอันตบาฮาริชิกา อมข่อยแน่ได้บ่ อมข่อยแน่ได้บ่หมู่เจ้าสั่งค่อยเข้าได้หมู่เจ้าสั่งค่อยบ่น้อหมู่เจ้าว่าได้เลิกงานไปน้อ บาร์บี้ได้ดิอ้อสีกับผัว ไม่กระจะปะกะ
เอาถอดไม่ยังที่ได้แต่งหน้ามัน6 โมงอะเด้
เออเอา บาร์บี้แล้วบาร์บี้สิคอไปแต่งถ่ายตุ๊กตาเอ้ยถ่ายอย่างก่อนถ่ายรูปอยู่เครื่องเล่นเด้อแบลเด้อ
ไม่ใส่คนนี้
จกฮีจกแตดจกฮีจกแตด จกฮีจกแตด
เล่นงานชาวบ้านไม่มีหรอ
พี่ฟองเบียร์ว่าไงจ๊ะ
เรียนมา
เอ้าเอาไปกันเอาไปกันเอาไปกันช่วยด้วยช่วยด้วยเอาไปกัน เอาไปกัน อ๋อเขาซีคอย เดี๋ยวมาเด้อแล้ว เมื่อกี้มันมายุ่งมายั่วยุสะ เดี๋ยว ไอ้ชิบะเกเฟชกับไปก็อ้าวโอ้ฝรั่งโอ้ฝรั่งเอาคุยทางดาก เออเอาขึ้นไปว่าไป เกิลอย่าง